ไปกันที่อีกหนึ่งเรื่องครับผมที่ครม.เขามีมติกันคือเรื่องของสลากรูปแบบใหม่
มา หลายท่านฮือฮากันมากเลย
L6 กับ N3 ใช่นะครับแล้วก็ทางครม.เขาบอกว่าที่ออกมาเนี่ยเนื่องจากว่าจะแก้ปัญหาเรื่องของหวยใต้ดินนะครับกับเรื่องของสลากเกินราคากับสลากรูปแบบใหม่
ค่ะ
L6 และ N3 แล้วก็เพิ่มช่องทางในการจำหน่ายแบบดิจิทัลด้วยนะครับเพิ่มทางเลือกในการซื้อให้ถูกกฎหมายหลังจากศึกษาทั้งกลุ่มผู้ซื้อผู้ขายแล้วก็กลุ่มผู้ขายสลากที่เป็นผู้ด้อยโอกาสและคนพิการแล้วนะครับซึ่งกระทรวงการคลังเขามีการเสนอรายละเอียดร่างประกาศของสลากแบบใหม่นะครับ L6 กับ
ค่ะ
N3 L6 ก็คือลอตเตอรี่6หลักนะครับส่วน
อืม
N3 คือสลาก เลข3หลักนะครับซึ่งการออกเนี่ยสำหรับการออกผลิตภัณฑ์สลากใหม่ L6 N3 วัตถุประสงค์ก็อย่างที่บอกไปนะให้เพิ่มช่องทางการซื้อแก้ปัญหาสลากเกินราคาแก้หวยใต้ดินเพราะว่ารูปแบบเนี่ยมันจะคล้ายๆกับหวยใต้ดินด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็นอกจากนี้ก็เพิ่มจำนวนสลากในสลากดิจิทัลด้วยนะครับโดยอย่าง N3 เนี่ยเป็นสลากรูปแบบใหม่เลยวิธีการเล่นเนี่ยวิธีการเล่นให้เลือกเลขหมายเลข เลขหมายเลข
ค่ะ
000 ถึง 999 นะครับจำนวน1หมายเลขต่อการเลือกซื้อ1ครั้งราคาเนี่ยยังไม่กำหนดนะว่าเขาจะขายกี่บาทแต่คาดว่าน่าจะอยู่ที่ 20-50 บาทแล้วก็มีรุ้น4รางวัลนะครับก็คือ3ตรงนะครับ3ตรงก็คือเลขเนี่ยตรงกันเลย
อืมสามตัวตรงนะอืม
แล้วก็ แล้วก็3สลับ นะครับ นะใช่ไหมเขาเรียกกัน3สลับหรือว่าอย่างตัวเลข3ตรงตรงเลขตรงหลักเนี่ยหรือเต็งเขาเรียกว่าเต็งนะ
เต็งโต๊ดใช่ไหม
เต็งเนี่ยได้ 30% ของเงินรางวัลนะครับส่วน3สลับเนี่ยก็คือสลับกันใน3หลักเนี่ยหรือโต๊ด
อืม
30% ของเงินรางวัลนอกจากนี้มี2ตรงด้วยนะ2ตรงเนี่ยจะได้ 39% ของเงินรางวัลแล้วก็รางวัลพิเศษอีก 1% โดยเงินรางวัลทั้งหมดเนี่ยนำมาจาก 60% ของยอดขายในแต่ละงวดซึ่งหากงวดไหนเนี่ยมีคนถูกรางวัลหลายคนก็จะต้องมาหารเฉลี่ยกันตามสัดส่วนวงเงินที่กำหนด
อืม
ยิ่งถูกน้อยยิ่งหารน้อยยิ่งถูกมากก็ยิ่งหารมากนะครับนี่คือN3 ที่เป็นแบบใหม่เลยนะครับซึ่งถ้างวดใดไม่มีผู้ถูกรางวัลก็จะนำเงินรางวัลมาสมทบเป็นแจ็คพอตโดยสมทบเงินรางวัลได้ไม่เกิน1งวดโดยการออกรางวัลออกเดือนละ2ครั้งคือ1และ16นะครับส่วนวิธีการขายอาจจะเป็นรับสมัครคนขายใหม่เช่นขายผ่านแท็บเล็ตผ่านแอปพลิเคชันนะครับแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
N3 เนี่ย
อืม
มันมีเฉพาะในสลากดิจิทัล
ค่ะ
นะครับส่วน L6 เป็นยังไงพี่น้อย L6
ค่ะ L6 นั้นนะคะลักษณะการซื้อขายเหมือนลอตเตอรี่ในปัจจุบันนี้แหละ
อ่า
แต่ไม่ต้องพิมพ์เป็นใบออกมาจำหน่ายเพราะว่าจะเน้นขายผ่านช่องทางดิจิทัลอย่างเช่นแอปพลิเคชันเป๋าตัง
อ่า อืม
นะคะแล้วก็ออกรางวัลเดือนละ2งวดคือทุกวันที่1และ16ของเดือนขายใบละ80บาทนี่แหละหลายคนชอบรางวัลที่1ได้6ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1ได้100,000บาทรางวัลที่2ได้200,000บาทและรางวัลที่3ได้80,000บาท
อ่า อืม
นะคะรางวัลที่4ได้40,000บาทรางวัลที่5ได้20,000บาทรางวัลเลขหน้า3ตัว 4,000 บาทรางวัลเลขท้าย3ตัว 4,000 บาทและรางวัลเลขท้าย2ตัว 2,000 บาทนะคะ